สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม เว็บครับ อยู่เกม Teamfight Tactics หรือก็คือ TFT Set สิบ เนาะวันนี้ผมจะมาเล่น Country กันครับ นี่ได้ซามิล่ามาแล้วสองตัวนะ จะเอาเป็นตัวแบกหรือไม่ก็อาจจะเป็น เอ่อ ชื่ออะไรนะ เออร์กอดใช่ไหมเออ ไอเทมก็ถือว่าไม่ได้แย่มากครับ แต่ว่าอยากได้ดาบมากๆนะตอนนี้ Country เนี่ยจะเป็น อ่า ความสามารถคือเมื่อทีมสูญเสียพลังชีวิตไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเรียก Dread Steed หรือก็คือมันคือไอ้เจ้าเฮคาริมเนาะใน แอล โอ แอล ออกมาครับ มาช่วยตีมาช่วยแท้งอะไรเงี้ย อ่า สามห้าเจ็ด ก็จะเหมือนเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งเราจะมาเล่นกันน่าจะประมาณ คันที่ห้าครับ อ่า เดี๋ยวจะมาหาคันที่ไอ้เจ้าซามิล่าที่เป็น headliner Country นะ โอ้ยเดี๋ยวนะ แล้วนี่เรายังชนะอีกเหรอเนี่ย แพ้มาสองราวนะ จริงๆราวนี้อยากแพ้ครับ ลงตัวไปนี่ผมลงไปแต่ตัวแท้งนะเนี่ย ดูสิ คาเซนเต้ เซต โอ้โห ก็ยังจะแพ้ ไม่เป็นไรครับ อันนี้เราก็ลงไป เอ่อ เอามาริมๆเนาะ เดี๋ยวให้มันตีหินก่อน เอ่อ จริงๆอยากเก็บตังค์แฮะ อ่ะ เก็บตังค์หน่อยละกัน ให้ขึ้นสามสิบ เอ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนหินมันตายมันก็ให้ตัวละครมานี่หว่า ลืมครับอันนี้ <laughs> นี่ครับ มาลุมหินทีละตัวเนาะ ขอดาบได้ไหม ขอดาบเยอะๆ พร้อมนี้ส่วนใหญ่เป็นกายภาพเนาะ ก็จะต้องการพวกดาบ พวกธนู หมัดคลิอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้ใช้สักตัวครับตรงนี้ ดาบมาแล้วหนึ่ง คาตาเหรอ คาตาเก็บไม่ได้นะ เอาไว้ใส่เป็นคันที่ครับ เนี่ย เดี๋ยวใส่เลย เอ่อ เนี่ยมันเป็นห้าพอดีเนาะ นี่แล้วก็ให้คาเซนเต้แทงไปก่อนครับ อืม ประมาณนี้น่าจะดีนะ ไททัน ใจแอน ซามิล่า ซามิล่าใส่ ไอ อี ได้นะ Infinity Edge ครับ เดี๋ยวเก็บไว้ให้ ให้ ให้ใส่ แต่เดี๋ยวผมไปใส่ตอนเป็น Headliner ดีกว่าไหม ผมว่า นี่ครับ มาเตรียมตัวแล้วให้คาริม ยิงไปครับ ตีไปครับ อันนี้น่าจะชนะได้อยู่นะ ก็ถือว่าเป็นชนะต่อเนื่องครับ เมื่อกี้เราชนะมาก่อนเข้าเวฟคีป คนที่หนึ่งยังเลือดเต็มอยู่เลยอะ เล่นเซตอะไรเอ่ยแปดบิต อีโม อี ดี เอ็ม พัง พัง อ่า พังสองคนครับ แย่งตัวกันนะเฟวิเวอร์สองคน เมื่อสุดตัวใกล้ตา อันนี้ไม่เอาครับ หนึ่งทองอย่างละหนึ่งตัว อ่า อันนี้แล้วกัน ไม่แน่ใจนะ ที่เหลือก็อัพเวลครับ สามขีดสอง อัพขึ้นไปเลยดีกว่าไหม อัพขึ้นเลยก็ได้ครับ แต่ไม่รู้จะลงอะไรนะ อ่า เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน จะลงโมเชอร์ได้เนาะ เอาแจ็คลงไปเป็นโมเชอร์ครับ มีไททัน แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ต้องรีบ slam item ไหม ผมว่า แบบ ไม่รู้นะ แต่ว่าเลือดยังเยอะอยู่ เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปครับ โอเค ไม่มีอะไรเลย ก็ปล่อยไปไว้อย่างนี้แล้วกัน แปดบิตเอ็ดหลอด เราใส่แทนแจ็คได้ไหม เซนเต้ คาเซเต้เป็นเซนติเนลนะ เคซันเต้สิ ไม่ใช่เซน เคซันเต้ สามตัวนี้เป็นคันที่ โอ้ เจอกับพังครับ จริงเขากี่ดาว จริงสองดาว แต่วายสามแล้วนะ น่าจะแย่งกันจากคนนี้อยู่ใช่ไหม คนนี้จริงก็สองครับ วาย วายหนึ่งอยู่เลยเหรอ วายเขามีแค่สองตัวครับ แต่ว่าไอ้พวกหนึ่งดาวเนี่ยมันทำสามดาวได้สองตัวเนาะ ในปูมันมีเท่าไหร่นะ ยี่สิบสองปะ ยี่สิบสองมันเก้าเก้าได้นะ ทำสามดาวสองตัวได้ครับ อาจจะแค่หาตัวยากหน่อย แต่เรียบร้อยเราแพ้นะ ก็เป็นการแพ้ต่อเนื่อง ก็ เดี๋ยวเลือดเอาได้ตังค์ เดี๋ยวเรารอขึ้นไปโลตอนเวลเจ็ดครับ คอมนี้จะเป็นสโลโลเจ็ดนะ ไปค่อยๆโลตอนเลเวลเจ็ด เฮ้ย ผมขอดาบซามิล่าได้ไหม ได้ด้วยครับ สุดยอด อย่างนี้ดีเลย เราอยากจะเล่นซามิล่าสามดาวอยู่แล้วนะ เราก็ดาบเนี่ยเราต้องการอยู่แล้วครับ ถ้าอย่างนี้ เอ่อ แต่เรายังแพ้อยู่เราสามารถปล่อยแพ้ไปได้อีกสองราวนะ จริงๆแล้ว ผมว่าน่าจะไม่น่าจะแย่มาก หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรเลยครับ แต่เราเก็บไว้ก่อนนะ เราใช้ครับตัวนี้ ค่อยๆเก็บเวลขึ้นเจ็ดไปครับ อาจจะแพ้ต่อเนื่อง อาจจะชนะต่อเนื่อง save เลือด save ตังอะไรก็ได้ แต่ว่า พยายามขึ้นเจ็ดก่อน เพราะว่าตัวหลักที่เราจะใช้เนี่ย ส่วนใหญ่อยู่สามดาวนะ เซต คามิล่า อามูมู เวก แล้วก็เออร์กอด สามดาวหมดเลยนะ เอ้ย ไม่ใช่สามดาว สามบาท สามบาทห้าตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไป roll ตอนเวลเจ็ดเนี่ยจะดีมากครับ มีไทม์เคนตัวเดียวที่เป็นหนึ่งบาท สองบาทไม่มีเลยนะ คอมนี้ที่ผมเล่น ไม่ได้คิดเองนะฮะ ไปเอามาจากในเว็บนะ เนี่ย ไอ้พวก เอ่อ overlay เนี่ย ไปดูมาครับ แล้วก็ save save ตามเข้ามา โอ้โห ไม่ได้ใส่ item อือเจ็บๆหน่อย ห้าแปด ยังไม่เป็นไร เราเจ็บเพื่อตัง เจ็บเพื่อตัง เฮ้ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค โอเค อย่างนี้ได้เลยครับ อย่างนี้ได้เลย เอามูมูลงไปก่อน เรามีตัวอะไรไปแทนไหมตึ๊ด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 บุยเซอร์ เออไม่มีช่างมันแล้วกัน หรือว่าเอานี่ลง นี่ลง บุยเซอร์ บุยเซอร์ ไม่มี ไม่จำเป็น บุยเซอร์ บุยเซอร์ เอาใส่สองบุยเซอร์ได้ ไม่เป็นไร คิดไม่ทันนะ อยู่ดีก็มาครับ ไม่คิดว่าจะมา อย่างนี้เราใส่ item ได้เลย อ่า เดี๋ยวเก็บธนูไว้ให้เจาะเกาะดีกว่าไหม เอาเจาะเกาะก่อนครับ จริงๆมันแนะนำให้ใส่ Giant Slayer เหมือนกันนะ แต่ผมมองว่าเจาะเกราะก่อนน่าจะดีกว่า ระหว่าง Giant กับเจาะเกราะ เจาะเกราะน่าจะดีกว่า อืม แต่ก็ยังไม่ไหวครับ เพราะเรายังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะ ไม่เป็นไร เจ็บนิดเจ็บหน่อย ถือว่าแพ้สี่เข้าราว เข้า wave creep ครับ แล้วก็ได้ตัวมาอย่างล้นหลาม นี่ไงเวก แทนไปเลย แล้วก็เอาขึ้นหน้าไป อ่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกัน อันนี้ผมเอามาลงข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าพวกนี้มันโดดมาข้างหลังนะ เดี๋ยวค่อยจัดตำแหน่งใหม่ ขึ้นเวลเจ็ดครับ ขึ้นเวลเจ็ด อย่าเพิ่งโลนะ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มีหมัดให้เลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวเราจัดตำแหน่งก่อน เอาขึ้นหน้าไป เอาขึ้นหน้าไป ผมเอาเวกไว้ริมนะ เพราะว่าผม มันชอบมีตัวแบบพวกลักพวก อาคาลิอะไรเงี้ยมาล้วงเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเอาไว้ริมแม่งเลย ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ไอเทมเดี๋ยวค่อยใส่ โลทีนึง ได้ทำเค้น ทำเค้นเราไม่เอาสามดาวนะ ผมว่า อ่า ใจแอน อันนี้ใจแอนได้ อันนี้เป็นบัตเติร์ดได้ หรือไม่ก็เป็นเออร์กอตไททัน ไททัน โอ้ไอเทมเออร์กอตครบเลยเนี่ย แต่เออร์กอตยังไม่มาครับ แต่เราจะให้ซามิล่าเป็นตัวแบกกันดิ อยากให้ซามิล่าเป็นตัวแบก เดี๋ยวรอดูพวกไอเทม เว็บต่อไปก่อน เริ่มเจ็บเยอะแล้ว จะไม่ทันเอานะเนี่ย บี เอฟ Sword ครับ อ่า บี เอฟ Sword ดีกว่า ถึงแม้ว่ามันจะเยอะอยู่แล้วก็ตามนะ โลหน่อย โลนิดนึง ได้เซตครับ เวกสองดาว เซตสองดาว ทำเค้น อ่า เดี๋ยวนะตัวเราไม่ขึ้นเลยแฮะ ใส่อะไรได้บ้าง ซามิล่าสองตัวไปเลยแล้วกัน ตัวยังไม่ขึ้นมีเทสกับไอ้นี่นะ เฟรชกับอ่าเออร์กอดเออร์กอดยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ หมัดคีก็ไม่มี นั้นทำ ไอเทมให้ อันนี้ได้อยู่ โอเคครับ เวฟนี้น่าจะไหวนะ แต่เรายังไม่มีของแท้งเลยเนาะ ไม่ไรครับ ตัวเราเยอะครับ เรามีเฮคาริมมาช่วย เอ่อทำเคนแต่ขายไปก็ไม่ห้าสิบอยู่ดี ไม่เป็นไร ยีโม ไม่เอา โมโม่สาม เอาป๊อปปี้มาเล่นก่อนได้ไหม เป็นโมเชอร์ โมเชอร์สอง อีโม แต่มิล่าเราใกล้ขึ้นในนี่แล้ว ใกล้ขึ้นสามแต่เออกอดยังไม่มาสักตัวเลยเนี่ย โอ้สามดาวเพียบเลยครับ หรือมีคนเล่นเออกอดเหรอ มาดูซิ เออ แต่ต่อให้เล่นก็ไม่น่าจะเล่นได้ถึงสามดาวหรือเปล่าเราหาไม่เจอเลยนะ โอเคครับพร้อมสามดาวครับ ยังไงแผงหน้าเราไม่เหลือเลยครับ เพื่อ เอาคอมไม่ได้ตัวไม่มา อันนี้เราอยากได้หมัดเนาะ อยากได้หมัดมากๆครับ ซึ่งเราน่าจะได้อยู่นะ ถ้าสองคนแรกเขาไม่เอา โอเคได้หมัดมาแล้วครับ ให้ซามิล่าเลย เป็นเจาะเกราะเนาะ ส่วนใจแอนก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ธนูอีกอันหรือเปล่า ถ้าได้ธนูอีกอันก็เอาใจแอนให้ ซามิล่าเพิ่มอีกอันนะครับ อุ้ย อีกอันหนึ่งครับ <laughs> พูดอะไรก็ไม่รู้ เอ่อ นี่ โน อ่า นี่ รีโลครับ อาตา เออกอด เอา เออกอดไม่มาเลยแฮะ อ่ะสี่สิบแล้วกัน โอ้ไม่มาเลยครับ เดี๋ยวก่อน ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมมันไม่มีเลยล่ะ ฮะ ทำไมมันไม่มีเลย มันไม่มีเลยอ่ะ มันไม่ใช่ไม่มีนิดเดียว มันไม่มีเลยฮะ ตอนนี้ ใส่ให้สมิน่าไปเลยแล้วกัน รอธนู เอาสแตทตีแรงนิดนึง โอ้โห แจ็ค ตัว meta พร้อม meta มากๆนะแจ็ค โอ้โห ไม่ไหวครับ จะตายเอาแล้วเนี่ย คนอื่นเลือดยังเยอะๆอยู่เลย แต่ถ้าตัวมาเราน่าจะยังพลิกได้นะ ผมว่า นี่เออกอดมาแล้ว ห้า Country ครับ แต่เออกอดยังไม่สามดาวด้วยนะ เออกอด เอ้ย ไม่ใช่สามดาว สองดาวก่อน อย่าเพิ่งหวังสาม ตอนนี้ เอ่อ นิดนึงแล้วกันเผื่อเจอเทส ไม่เจอครับ แต่คู่เราเยอะมาก คาวกาด จริงๆคาวกาดก็ใส่ให้เออกอดใส่ให้อะไรอย่างนี้ได้นะ เดี๋ยวขอรอดูเวฟแรปเตอร์ก่อน ว่าจะได้ไอเทมอะไร ยิงไปครับ ยิงไปครับ โอ้โห อุ้ย อามิล่าเร็วหน่อย อืม เขามีบูบัฟนะ ยังไม่ตาย เกือบตายแต่ยังรอด เกือบดับกลับมาได้หรือเปล่า เลือดสาม ยังไง เวฟ เวฟคีปเรายังไม่รีโลแล้วกันเนาะ หมากเต็มไปหมดเลยครับ เจ้าขึ้นสามนะ ขอเทสตัวหนึ่งอะ เทสสี่บาทแค่ตัวเดียว ขอตัวเดียวพอ สองดาวหรือเปล่า ค่อยว่ากันอีกที ขอตัวหนึ่งก่อน ไม่มีธนูเลยครับ ตาตาสองอ่ะ ซามิล่าเหรอ ให้ซามิล่าได้ อันนี้ได้ เป็นบัตรเติร์ดเนาะ โซจิน ผมขอดูของแป๊บหนึ่ง ไม่ดูอะ รีโลก่อนแล้วกัน เออกอดสองครับ เออกอดไทม์เคน ไทม์เคนซื้อมาทำไมไม่เอา อ่า ไม่ใช่ธนู ไม่มีธนูเลย ธนูขาดแคลน เอาผ้าคลุมมาใส่ให้อามูมูก่อนแล้วกัน อันนี้เอาเป็นของแท้ง แล้วก็ซามิล่าดาบสรุปเอาเป็นอะไรดีอะ โซจินทำให้ตีเร็วขึ้น หรือดูดเลือด จริงๆทำให้ติดขีได้ไปเลยน่าจะดีเนาะ ติดขีสองอันไปเลยฮะ เทสมาแล้ว โอเค คาตาขายทิ้งได้ จัดตำแหน่งนิดนึง เออก่อนเดี๋ยวผมเอาไว้ด้านนี้ ประมาณนี้แล้วกันครับ สี่สิบไป มีอะไรเพิ่มเติม ซามิล่าขาดตัวเดียว อันนี้เอาไว้ให้อามู เอากาดด้วย โอเค เกียร์ให้ใครดีอะ ให้เวกเหรอ <laughs> เอามานาให้เวกเหรอ เอาไป มันไอ้นี่ชิ้นหนึ่งเพราะว่าเราเอาดาบมาชิ้นหนึ่งนะเศษมันเลยเหลือครับ ปกติหลังจากเวฟ เอ่อ จากราวที่สี่ใช่ไหม มันจะของมันจะเต็มหมดนะ มันจะไม่เหลือชิ้นที่เป็นเศษ
Sing happy.
แต่เรารอดครับ เรายังรอดนะ แต่เราแพ้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะรีโล จัดเต็มซะหน่อย โอ้ อันนี้ต้องขึ้นแปดเพื่อไปลงมันนะ โอเค สามดาวมาเราก็อุ่นใจระดับหนึ่ง แต่ตังค์เหลือสิบแปดเลยเหรอ ตรงนี้มีสองดาวเต็มไปหมดเลยนะฮะ สองดาวทุกตัวเลย ซามิล่าขอแรงๆ ขอแรงๆ ถึงอะไรยัง ถึงอะไรยัง อุ้ยโดน ไอ้ลูลูใช่ไหม ชื่ออะไรนะ ใช่ ลูลู โดนลูลูใบ้เมื่อกี้ เกือบหลับ อ่า ต้องการอะไรอ่ะ เราต้องการ ใจแอนแล้วกัน เอาใจแอนมาใส่ให้เออร์กอตแล้วกันครับ ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ ของแท้งก็ได้ จริงๆของแท้งก็ได้ ของ damage ให้เออร์กอตเพิ่มก็ได้ แล้วเราได้เอามูมูมาด้วยนี่นะ ให้ดู เอาไปทำเพื่อ เจอกู <laughs> มีคนพิมพ์ โอ้โห แล้วเจอที่หนึ่งครับ จังหวะนี้ ทั้งสามดาวสี่ตัวนะ ไหวหรือเปล่า เราเนี่ยไหวหรือเปล่านะ แต่เออร์กอตเรายังไม่ล้มครับ อามูมูเราก็ยังไม่ล้มนะ อามิล่าเราฟรี อามิล่าเราฟรี ที่หนึ่ง ที่หนึ่งแล้วยังไง เออ ที่หนึ่งแล้วยังไง เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ ตอนนี้ ขออีกสองคนเราติด top สี่แล้ว เก็บตังค์นะ ตอนนี้เก็บตังค์ก่อน อ่า ลุ้นเหลือเกิน จริงๆจะโลให้หมดตัวไปเลยก็ได้ แต่ว่า ผมมองว่าเราน่าจะยังไหวอยู่สัก อีก อีกนิดนึงนะ น่าจะยังไหวอยู่ คนนี้อะไร คนนี้เป็น นี่ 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 โอ้ คนนี้วาง วาง คนหนึ่ง คนหนึ่งวางเน้นขวา คนหนึ่งวางเน้นซ้าย เจอใครครับเนี่ย อ่าเราเจอฝั่งนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ ให้ซามิล่าเราเก็บแจ็คก่อนเลยครับ ซามิล่าไป เรียบร้อยแจ็คไปแล้วหนึ่ง เขามีลักด้วยแต่ลักเขายังแค่หนึ่ง หนึ่งดาวนะ โอเคซามิล่าสามดาวแบกครับ จะเสียดายหน่อยที่ใจแอนไปอยู่ กับเราเราตัดสินใจใส่กีไปแล้วเนาะแต่ว่าก็ต้องตอนนั้นก็ต้องตัดสินใจครับ ไม่ใส่ก็ไม่ได้เดี๋ยวจะแพ้เอา โอเค wave มังกร wave creep เรายังไม่ reroll เราเดี๋ยวรอให้มังกรตายก่อนค่อย reroll ทีเดียว จะได้ได้โบนัสตังค์ด้วยนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้คนนี้เลือดเหลือหนึ่งครับที่เจอเราไปเมื่อกี้ ร้อง ขอชนะอีกแค่ wave เดียวอ่ะ wave หกขีดหนึ่งเราชนะปุ๊บเราน่าจะได้ติด top สี่ละ อันนี้เอาเป็น นี่ละกันให้มูมูครับ แทงเพิ่ม ให้ถูกตัวป่ะนะถูกโอเค เออกอดครับ เออกอด เคสสามไอ้สอง เราโลเลยตรงเนี้ยเราโลเลย
I'm dancing, happy.
เราโลเลย เออกอดสามครับ ต้องแล้วเออกอด มาทำไมนะ ตรงนี้มันน่าจะวัดกันแล้วเพราะฉะนั้นผมโลรัวเลยนะ โอเคไม่เป็นไร อามูมูขาดหนึ่งเซตขาดสาม ไอ ชื่ออะไรนะเวกขาดสอง ตรงนี้ว่าไงโอ้เออกอดโดนดีดกลับมาข้างหลังครับ ตรงนี้ยังไง โอ้เดี๋ยวนะ โมริไคเซอร์สามดาวเคทลินสองดาวใช่ไหมอ๋อเคทลินดาวเดียวโอเคไม่เป็นไร น่าจะยังพอไหวครับสามดาวยังอยู่สองตัวนะตัวแบกเราครับ นี่เรียบร้อยโอ้โหแต่เลือดเขาเยอะ เมื่อกี้คือที่หนึ่งเหรอ เมื่อกี้คือคนไหนนะ เราติด top สามแล้วครับ ติด top สามสองคนนี้เราสู้ได้ทั้งคู่นะ reroll เลยดีไหม มาครับ wave นี้ ยังไง ถ้าเราชนะเราดังได้ไปต่อ แล้วเราอาจจะได้สามดาวอีกสองตัวครับ ยังไงฮะ ยังไงครับ เออกอดเรายังอยู่นะ เออกอดเรายังอยู่ เออกอดเราไม่ตายเราก็น่าจะไหวนะ ผมว่า เรียบร้อยครับ แผงหลังโดนไปแล้ว ขอสามได้ไหม ขอแบบเนี่ยสองตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยอย่างละตัวเอง นิดเดียว ขอนิดเดียวไม่เยอะ ขอแบบไม่เจ็บ ไม่เจ็บนิดนึงนิดเดียว นี่เราเล่นเป็นเวลเวลเจ็ดด้วยนะ คนเดียวเลย คนนี้เวลเก้าครับ อุ้ยเคสลินเขาสองแล้วแฮะ เราจะไหวหรือเปล่า ผมเอาเอามูมูมาแทงนิดนึงนะ โอเคเขาดีดเทสครับ ไม่ได้ดีดเออร์กอดนะ คือยาน่าใช่ไหม เขาไปถึงคอกี้ละ คอกี้เป็นหมาเลย คอกี้ โอเคยิงไว้ครับ อืม ไม่รอด ฮ่าฮ่าที่สามครับ เกือบแล้วนะ จริงๆเราเสียเลือดต้นเกมไปเยอะนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็ได้ประมาณนี้ บวกมา ยี่สิบแปด ครับ ได้ที่สามมา เสียดายสองตัวนี้ไม่สามดาวนะ ถ้าสามดาวไปด้วยเนี่ยน่าจะดีครับ เนี่ยมันก็จะเล่นประมาณนี้นะ มันมีตัว สาม บาทถึง ห้า ตัวนะ แล้วก็มี สี่ บาทตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นคอมนี้เนี่ยจะไปเล่นเป็น slow roll ตอนเลเวลเจ็ด แล้วก็เล่นอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าสมมติว่าอยากเพิ่มอยากอัปเกรดเอ่อทีมขึ้นไปเป็นเวลแปดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเอ่ออิลาโออินะ ตัวที่แปดครับ ที่ในเว็บแนะนำก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ อยากเห็นเขาอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ